ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้เราคุยกันวันที่สิบธันวาคม วันนี้เขากำหนดให้เป็นวันรัฐธรรมนูญ และก็เป็นวันสิทธิมนุษยชนสากล นะฮะแต่เนื่องจากเราคุยกันเรื่องของนิทรรศการในงานเกษตรกำแพงแสนค้างกันอยู่ ประกอบกับว่าวันนี้ ก็เป็นวันสุดท้ายของงานเกษตรกำแพงแสน ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ด้วย นะครับ ก็เราคุยค้างถึงผลงานวิจัยเรื่องถั่วลิสงพันธุ์ เค ยู อาร์ ด้า สองศูนย์ นะ ก็ คำว่า อาร์ ด้า ก็เขียนว่า เอ อาร์ ดี เอ สองศูนย์ เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผลงานวิจัย ของดอกเตอร์ เจษฎา อุดรพันธ์ ภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ รายละเอียดข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับ โดยสรุป ถั่วลิสงพันธุ์ เค ยู อาร์ ด้า สองศูนย์ ได้รับการพัฒนาขึ้น จากความร่วมมือระหว่าง ภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ในช่วงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองห้าหกห้า เห็นไหมครับ เวลาเขาวิจัยทีเนี่ย เขาไม่ได้ใช้เวลาปีเดียวนะ ใช้เวลาหลายปี โดยเกิดจากคู่ผสม ระหว่าง ไทยนานเก้า นี่ก็เป็นถั่วลิสงพันธุ์ดั้งเดิม แล้วก็ขอนแก่น หก นะครับ เพื่อปรับปรุง ผลผลิตและก็คุณภาพ แล้วก็ปรับตัวได้ดีต่อการปลูกในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางของประเทศไทย สมัยทิดบ้วนยังหนุ่มๆ อายุ ยี่สิบ ถั่วที่ดังในยุคนั้นก็คือไทยนานเก้า นะฮะ ต่อมาก็มีพันธุ์ชัยนาทพันธุ์ ขอนแก่น โดยเฉพาะพันธุ์ขอนแก่น คราวนี้หลังจากที่เขาเอาไทยนานเก้า กับขอนแก่นหก มาผสมกันแล้ว ก็ได้ ถั่วลิสงพันธุ์ เค ยู อาร์ ดี เอ สองศูนย์ ลักษณะเมล็ดและฝัก เยื่อหุ้มเมล็ด จะมีสีชมพู มีจำนวน สองถึงสี่ เมล็ด ต่อฝัก เปลือกฝัก จะมีลายเล็กน้อย น้ำหนักจะประมาณ หนึ่งร้อย เมล็ด จะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบสาม กรัม การเจริญเติบโต และอายุการเก็บเกี่ยวนั้น ถั่วพันธุ์นี้ จะออกดอกแรก เมื่อ ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบแปด วันหลังงอก นะ และอายุเก็บเกี่ยว ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ วัน หลังงอก นะครับ ก็เรียกว่าไม่ถึง สาม เดือน ก็เก็บผลผลิตได้แล้ว ปลูกไปไม่ถึงเดือน นะครับ ก็ออกดอกละ ศักยภาพและผลผลิต ให้ผลผลิตฝักแห้งเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และ ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ปลูกได้ดีในภาคเหนือภาคกลาง เป็นพันธุ์ที่เกษตรกรให้การยอมรับ สามารถปลูกเพื่อการบริโภคสดและแปรรูป หมายความว่าคุณจะมาขายเป็นถั่วต้ม คนก็ชอบ นะฮะ เพราะว่าในหนึ่งฝักมี สองถึงสี่ เมล็ด นะครับ หรือจะปลูกเอาไว้แปรรูปไปทำถั่ว อบแห้งทำถั่วลิสงอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย นะข้อดี ของพันธุ์ เค ยู อาร์ ดี เอ สองศูนย์ คือเมล็ด ขนาดใหญ่ คุณภาพดี เหมาะสำหรับบริโภคสด และแปรรูป ผลผลิตค่อนข้างสม่ำเสมอ อายุเก็บเกี่ยว ไม่ยาว ลดต้นทุนการจัดการพัฒนาด้วยวิธีปรับปรุงพันธุ์มาตรฐาน ทำให้มีความคงทนของลักษณะพันธุ์สูง นะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ได้เยอะ ทั้งปลูกในเชิงเศรษฐกิจ เชิงอุตสาหกรรมแปรรูป จุดเด่นด้านเมล็ด ผลผลิต และก็มีความเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้น ใครที่สนใจปลูกถั่วลิสง ก็อย่าลืมพันธุ์ใหม่ล่าสุด เค ยู อาร์ ดี เอ สองศูนย์ นะครับอ้าวคราวนี้ไปหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนี่เขาก็นำเสนอเรื่อง Climate Smart Rice โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิวเรศอารีกิจ ศูนย์วิจัยข้าว มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ นะครับ ก็ ท่านสนใจรายละเอียด ก็มาศึกษา นะ Climate Smart Rice อีกเรื่องหนึ่งครับ เทคโนโลยีการจัดการธาตุอาหารเพื่อเพิ่มผลผลิต และคุณภาพ ของมะพร้าวน้ำหอม เออ อันนี้ก็โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยอุดขาว ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นะครับ เขาก็ ดำเนินการโดยที่ มีสูตรอัตราปุ๋ยที่ตรงตามความต้องการ ในการสร้างต้นและชดเชยระดับผลผลิต มะพร้าวน้ำหอมที่เก็บเกี่ยวได้จากสวนคือ ควรจะใช้ปุ๋ยสูตร สิบเจ็ด ขีดเจ็ดขีดยี่สิบสอง บวก ที อี คือ Trace Element Trace Element ก็คืออย่างเฟติลอน นะฮะซึ่งชุดเทคโนโลยีการจัดการธาตุอาหารดังกล่าวได้นำมา สอบทานในการจัดการสวนจริง ร่วมกับผลผลิตเอกชนในจังหวัด ราชบุรีชุมพร เห็นผลสำฤทธิ์เชิงประจักษ์ว่าได้คุณภาพน้ำหอมขั้นสูง อ้าวจำสูตรนี้ไว้นะ สิบ เจ็ด เจ็ด ยี่สิบสอง นะ สิบเจ็ด เจ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็บวกด้วยธาตุอาหารเสริมอาหารรอง Trace Element ด้วย นะครับ นี่ก็เป็นผลงานวิจัย ที่น่าสนใจนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับ การเพิ่มศักยภาพ การผลิตแพะ กรณีศึกษาในภาคตะวันตกของประเทศไทย ดอกเตอร์สุกัญญา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุกัญญา รัตนทับทิมทอง ภาควิชาสัตวบาล นี่ก็รู้จักคุ้นเคยกันดีนะชื่อเล่นชื่อน้องจิม นะครับ นี่เขาก็ มีรายละเอียดใครสนใจก็เชิญนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับ เนื้อโคขุนกำแพงแสน งานวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สู่การเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดนครปฐม นะครับ ก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครปฐม และก็สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครปฐม ร่วมกัน วิจัยเรื่องนี้ นะครับ ก็โคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนี่ก็ได้รับการปรับปรุง พันธุ์โดยที่เอา สายเลือดโค โคพื้นเมือง โคพันธุ์บรามัน แล้วก็โคพันธุ์ชาโลเล่ คือเอาพื้นเมืองมาผสมกับบรามัน เป็นลูกผสมบรามัน แล้วก็ไปผสมกับชาโลเล่ ชาโลเล่นี่มันไม่ทนร้อน แต่ว่าพอมันผสมกันแล้วก็ได้เป็น โคที่ทนร้อนทนโรคเป็นโคที่ทนโรคทนแมลง และก็สภาพอากาศร้อนชื้น นะให้เนื้อที่มีคุณภาพดี เขาก็ตั้งชื่อกันว่าโคเนื้อพันธุ์ กำแพงแสน นะครับอ้าวใครสนใจศึกษารายละเอียดก็ เชิญนะครับ โอ้หัวข้อมีเยอะเหลือเกิน อย่างหัวข้อการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อการยกระดับผลิตภัณฑ์สิ่งทออาหารและเครื่องสำอาง นี่ท่านก็จะได้เข้าใจว่า เกษตรนั้นไม่ได้มีเฉพาะเรื่องเกษตรนะ คุณสิริวัลทุนคุ้มทอง ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านไหมภาควิชากีฏวิทยา นะครับ เขาก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้สี่เรื่อง องค์ความรู้เรื่องการเลี้ยง และการขยายพันธุ์ไหมอีรี่ องค์ความรู้เรื่องการพัฒนาเส้นด้าย เทคนิคการย้อมสี การออกแบบสิ่งทอ องค์ความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์อาหาร สุขภาพจากโปรตีนดักแด้ไหมอีรี่ แล้วก็องค์ความรู้เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากการสกัดน้ำมันดักแด้ไหม อีรี่ นะฮะ ได้ผลผลิตคือผลิตภัณฑ์สิ่งทอผ้าทอกระเป๋าอะไรต่ออะไรเยอะแยะหัวข้อนี้ก็น่าสนใจมาก ครับ อ่ะอีกหัวข้อหนึ่งครับ Smart Watering System การพัฒนาระบบควบคุมการรดน้ำอัตโนมัติผ่านสมาร์ทโฟน คือใช้โทรศัพท์มือถือ ควบคุม โดยนางสาวปิยนุช จันหา และก็คุณสมมาตร ฟักประภัย นะครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับนี่เขาก็ใช้สมาร์ทโฟนในการควบคุมดูแล นะฮะอ้าวไปอีกหัวข้อหนึ่งครับ กลัวเวลาจะไม่พอ โปรไบโอติกสายพันธุ์รวม สำหรับสุขภาพสตรีและผลิตภัณฑ์ โดยดร.ถาปกรณ์ จุมพล นะครับรายละเอียดท่านติดต่อเองนะ ลายบอททุเรียน นะ โดยรองศาสตราจารย์ดร.ชัยณรงค์รัตนกรีธากุล นะครับภาควิชาโรคพืช นะครับเขาก็บอกรายละเอียดเอาไว้อีกหลายประการ โมเดลคอมพิวเตอร์ สำหรับบริหารจัดการฟาร์มโคนม เครื่องอัดกระถางเหลี่ยม จากวัสดุธรรมชาติ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นงลักษณ์เล็กรุ่งเรืองกิจ นี่เขาก็มีเครื่อง นะ โดยที่เอาวัสดุพืชต่างๆมาอัดเป็นรูปกระถาง แล้วก็ใช้เป็นกระถางปลูกต้นไม้ได้เลย นะครับอ้าว อีกเรื่องหนึ่งครับ เครื่องวิเคราะห์รสชาติทุเรียนแกะเนื้อแบบไม่ทำความเสียหาย โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รณฤทธิ์ฤทธิลน หัวหน้าห้องปฏิบัติการ Near Infrared Technology นะครับนี่ก็เรียกว่าเอาเครื่องนี้เช็คดูปั๊บส่องปั๊บ โดยที่ส่องไปที่เนื้อทุเรียน ก็จะรู้รายละเอียดเลย เครื่องวิเคราะห์เลือดในสุนัข ภาคสนามอย่างรวดเร็ว นี่ก็ นักวิจัยคนเดียวกัน นะ จับแจ๋วทางเช่า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาร์ม อันอาจงาม นะครับ คณะ ศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นะครับ แล้วก็อีกหลายท่าน ที่ร่วมกันวิจัย นะเพื่อให้ได้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพดี ผลิตภัณฑ์จาก กระเจี๊ยบเขียวขี้เรเทใจรักสุขภาพ นี่ก็โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภาโซสลาม ภาควิชาวิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมชีวภาพคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นะครับ ก็เรียกว่า กระเจี๊ยบเขียวเป็นพืชที่เราปลูก เยอะนะครับโดยเฉพาะภาคกลาง เราปลูกเพื่อบริโภคฝักสด เป็นสินค้าส่งออก ไปยังประเทศจีนและญี่ปุ่น หกหมื่นสองพัน ตันต่อปีนะครับ มูลค่าส่งออกประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งขั้นตอนการเตรียมการส่งออกมันจะเกิด ของเสีย เป็นกระเจี๊ยบเขียวตกเกรด มีรูปร่างขนาดสี ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน จะตกเกรดประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณค่าทางโภชนาการยังดีอยู่ไม่เสียหาย ยังอุดมไปด้วยสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเช่น วิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระ ฟลาโวนอยด์สารประกอบฟีนอลิก และก็ซูเปอร์ ออกไซด์ ดิสมูเทส ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง งานวิจัยนี้เขาก็เลยนำเอากระเจี๊ยบเขียวตกเกรด มาแปรรูป ให้เป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารในรูปแบบเม็ด ที่รับประทานได้ง่าย นะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์เออ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะส่งกระเจี๊ยบเขียวไปขายเนี่ยโอ้ยมาตรฐานมันสูง มันต้องฟักเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นเออดีไอ้ของเหลือแทนที่จะทิ้ง เราก็มาทำเป็นอาหารเสริมได้ นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับการออกแบบและสร้างระบบบ้าน Eco House แบบพึ่งพาพลังงานตัวเองโซลาร์เซลล์ สำหรับรองรับอุทกภัย โดยศูนย์ทดสอบประตูหน้าต่างและระบบผนังกระจก สำหรับงานอาคารของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ใครสนใจก็มาดูนะว่าเขาทำยังไง กระบวนการจัดเก็บและขนย้ายขยะ ด้วยภาชนะรองรับที่จุดพักคอย นี่ก็เป็นผลงานของภาควิชาวิศวกรรมโยธา รองศาสตราจารย์กฤษณะ จันทรโชติ นะครับโอ้วิศวะก็มีผลงานวิจัยเยอะครับ การเพิ่มมูลค่า ให้กับ ผลิตผลจากบ๊วย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจน์ ศรีมันตอน โครงการจัดตั้งภาควิชา นวัตกรรมอาหารปลอดภัย คณะเกษตรกำแพงแสน นี่ครับ คือเขาบอกว่า บ๊วย ซึ่งเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยม ส่วนใหญ่ก็นำไปผ่านกระบวนการ ทำอบแห้ง และหมักด้วยแอลกอฮอล์ ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย สำหรับการหมักด้วยแอลกอฮอล์เมื่อกระบวนการหมักผ่านไป บ๊วย จะถูกปล่อยทิ้ง กลายเป็นของเหลือจากกระบวนการหมัก ทำให้เกิดแนวคิด ยกระดับการใช้ประโยชน์ นะฮะเขาก็ได้นำบ๊วยที่เหลือจากกระบวนการหมัก มาพัฒนาในรูปของ ไอศครีม เป็นซอเบต มีรสชาติสดชื่น เติมวัตถุดิบที่เหลือจากกระบวนการหมักเหล่านั้น นะนำมาใช้ประโยชน์ นี่ก็เป็นผลงานวิจัยน่าสนใจ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ชาวบ้านจะสนใจเยอะ การผลิตแหนแดง อาซอล่าไมโครฟิลล่า และก็อาซอล่าพินนาตาและผำ เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านพืช ปศุสัตว์ในระบบเกษตรอินทรีย์ โดยคุณวันวิสาวัฒนะพันศักดิ์ตึกไบโอเทค ศูนย์วิจัยและพัฒนาบริการวิชาการคณะเกษตร คือเขาก็เอา แหนแดงสายพันธุ์อาซอล่าไมโครฟิลล่า และก็ อาซอล่าพินนาตา ซึ่งถ้าเป็นพินนาตาก็เป็นสายพันธุ์พื้นเมือง นะ แหนแดงนั้นมีไนโตรเจนสูง ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโปรตีนสูง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถนำมาใช้ ด้านการผลิตพืช ปศุสัตว์ ลดต้นทุน การ ใช้อาหารในปศุสัตว์ได้ดี นะแล้วก็ผำ นะ ผำก็ เขาก็เอามาปลูกผันก็ผำก็เป็น เซลล์เดียว นะมีพาเรนไคมาเซลล์แล้วก็ ลอยน้ำ ที่มีโปรตีนสูง นะครับ ก็เอามาอย่างที่บ้านผม แหนแดงเวลานี้ก็ตักเลี้ยงปลา จริงๆถ้าเอามาตากแห้ง เราก็ใช้เป็นวัสดุปลูกต้นไม้ได้เป็นอย่างดี สำหรับผำชาวบ้านเขาก็กินกันนะ แกงผำอะไรต่ออะไรเนี่ยหลายอย่าง ยังไม่หมดนะครับพี่น้อง นะ ต้องต่อกันอีก วันนี้ถ้าเผื่อท่านฟังแล้วสนใจก็ติดต่อนักวิจัยโดยตรงนะครับผมได้บอกชื่อไว้ให้แล้ว นะก็ ถ้าท่านชอบรายการนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามใครต้องการติดต่ออาจารย์บ้วนติดต่อทาง ไลน์ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับฟังรายการของเรานะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรนะครับ ปุ๋ยในเครือประวิตรกรุ๊ปนะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลือกหาซื้อใช้กันได้ มีมากมายหลากหลายสูตรสำหรับในหลายพืช วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
ประวิทย์กรุ๊ปขอแนะนำ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก มีให้เลือกใช้หลายสูตร ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อยงามทนผลดก ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรคนไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณผลผลิตติดดอกเพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้น้อยงามทนผลผลิตสูง
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร